เสร็จแล้วอันนี้เด้
อ้อมบอน
Wow.
หม้อส่งตำมุน
ปิ้งบอนนี่กะ
คั่วมะเขือ หม้อเอสเสร็จแล้วอันนี้เด้
ค่ะ อ้อมบอน
อ้อมบ่อเป็นแต่แซ่บคือขี้ควาย
อาหารบ้านนอก
คือขี้ควายนี่
อ้อมบอนเสื้อหอย
ใส่หอย เสื้อกินเลยละเมิด
เมื่อ
สี่ห้ามื้อพุ่นละนี่นะ
ไว้กินมื้ออื่น
ไปเลยนี่นะ อ้อมอ่อน
ผักขาผักจะ
คือ
ปิ้งบอนนี่กะ
เป็นแต่แซ่บอีหลี
เลยเคยกิน
แซ่บมาก
สุดแล้วเนาะ
คืออะไรกัน อันนี้เต็มไปแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
ปลูกเองกับมือ
โอ้
อ่ะ เอาก้อนมาหมูมาเลย
อะไรกัน
นี่สาเขต
ก้อนเนาะ
น่ากินมาก
มากินหน้า
ปลาเข็ดแห้ง
ใช่
อันนี้
ออมบอนออมบอน
ออมบอก
อมบอน
ใส่หอย
อันนี้ปิ้งบอน โอเค
อันใหญ่
ทำอย่างที่ทำไป ไม่เป็นบ้าคือเป็นเทคนะ ของดีทางอะไร ทำแต่เดี๋ยว ไม่ได้ ทำหนักขนาดนั้น มากแต่ทำให้ เหลืองน้อง เหลืองนะ
ข้าววันนั้นนึกอ่ะ
ทางกันได้อ้าย
สองคนหลักตกได้แล้ว
ยังคันคอ
อยากจะบอกเรื่องยามึงเด้อ มึงยากเอาไม่ได้มึงนะ ที่บ้านกูก็
กินน้ำไม่ก่อนเลย น้ำเลยน้ำเลย
ถ้ากินได้
กินข้าวอยู่แล้วกินน้ำต่อนอน
ข้าวอิ่มแล้วกัน
Wow.
กินมะขามต่อ กินของข้าวแล้วกินของหวาน มือดำนะเอ็ดเวเพมา
เดี๋ยวนี้
ไปไถตะกร้าเนาะมือก็เลยดับ
เออน้ำลีนเนาะ น้ำลีนน้ำกะแลต งาน งานตอนไหน แล้วแฟนคลับใหม่ถู สวัสดีครับติดตามเดี๋ยวคนติดตามไหม <laughs> อะไรก็เป็นหนึ่งคนไทยก็ติดตามไหมนะครับ เริ่มแรกผมบอกว่าต้นโมติดตามเลย
ชวนเพื่อนมาติดตามเยอะๆนะครับ
ตัวตั้งน้ำนะตัวตั้งน้ำวันเด้คนไทยคอมเมนต์
ติดตามหน่อย
ถูกป่ะขอบคุณครับ ก็เห็นไหมถูกพอลงเออพอน้อยไปพอน้อยจะติดตามถูกป่ะก็นะใครได้เพจถูกป่ะ นั่นแหละเก็บข้าวนะ ตุลาคือตุลาเนี่ย
คือตอนที่แซ่บสุด
นี่ ไม่น่าโป๊หรือไม่มีสัญญาณมีสัญญาณนะหน้าโป๊มันต่างหากนี่ มันเป็นอะไรของมึง ก็มีอย่างอยู่ มือ
มันก็เลยมา มึงกำลังจับมันไปเฮ็ดของแล้วเลย
จับลีนจับกระแลดนะ
อ่อน
เอาต้นเนี่ยทำไมสวัสดีสาม
นี่ก็สูง
การจาการอะไรการคุณ สูงการจา
ไอ้เหี้ยมึง